เกือบตายอ่ะ
แล้วพี่
โอ้ยขวา
เยอะ
ต้องระวังหลังนะอ๋อตัวไฟฟ้าตายแล้วโอเค
ประตู
นี่อยู่นี่
นั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ
อยู่ข้างล่างนี่ตัวนึงนี่ตัวนึงในห้อง
เจ็บมากเจ็บมาก
Op 4 last stop standing. The defuser has been recovered.
เช็คดีๆนะมันดีระวัง
ตัวนึงไม่เห็น
Recover the defuser.
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่รู้อยู่ไหนมันเฝ้ากล่องอะไรกล่องเราอยู่ข้างนอก
ก็ถือ scope ไว้ไม่ต้องเอา scope ออก ถือ scope ไว้ไม่ต้องเอาออกแล้วสะบัดหน้าลงไปกด F ได้
All friendlies have been eliminated.
เยี่ยม
Op 4 located a bomb. Protect it.
เฮ้ยโล่ไอ้สัตว์
เดี๋ยวกันมานี่กันมานี่
ชุบได้ไหมชุบได้เดี๋ยวล็อกให้
รอดูแล้ว
โอเคล่วง
เฮ้ยมาแล้วเช็คระวังระวัง
เอ้า
Op 4 last operator standing. Friendlies victorious.
ใครจะคิดว่ามันจะวิ่งตามกันขนาดนั้น
บอกพี่เอกแล้ว
โอ้ปืนแม่งโคตรดีเลยสัตว์
Op 4 last operator standing.
เฮ้ยหลังพี่หลังพี่ ตัวสุดท้าย
หน้าต่างนี้ มันอาจจะออกไปนู่น
เอาละ
แน่
เฮ้ยโอ้
อ่ะ ผมไม่ต้องยิงใครทั้งนั้นในรอบเนี้ยช็อตอย่างเดียว
สวย ตัวนึงอยู่บันได อยู่ตรงนั้นแหละตรงมึงเลยอะบันไดตรงมึงเลย
Op 4 last stop standing.
ดูท้ายอยู่นี่ มาร์คเลี้ยวซ้ายระเบิดอยู่ซ้ายระวังเคเบิล
ระเบิดอยู่ซ้าย
All friendlies were eliminated.
หลังเข้า
ตัวหนึ่ง
พยายามเดินไว้อย่านั่ง เดินไว้เดินไว้
Defuser located. Protect the bomb. Disable the defuser.
เดินไว้เดินไว้
เจ็บเจ็บเจ็บ
อยู่ตรง mark เนี่ยอยู่ตรง mark เนี่ยตัวหนึง
ระวังรูไว้ระวังรูระวังรูรูที่ mark ระวังรูไว้
ไปแล้วไปแล้วใหญ่แล้ว กลับมาแล้ว
Failed to disable the defuser. Op 4 has acquired a bomb.
เฮ้ยทำไม
รถครับลงรถลงรถลงรถล่าสุดพี่ ใช่ครับใช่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 อยู่ซ้ายครับอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายซ้ายครับพี่
One friendly remaining.
เอากูเป็นตัวล่ออย่างจัด
Mission successful.